Yeah ZTWOFLOW
โอเคก่อน
ตาก MC
AYMC
อ๋อ Chill Flow Studio XQ มากับพี่ควีน ยังไงนะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบ
อะไรนะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบ
ยังไงนะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบ
อะไรนะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบ
พี่ไม่ชอบผมไม่ชอบเข้ามาใกล้กูให้มอบจะสุดขอบแบบสุดเขตแบบสุดเศษขยะว่ามันโลหะกับไม้ฟืนยังยืนสู้มันยืนคู่จะสุดกูอยากหยุดอยู่คนหยุดดูจะชุดคู่มามามากูเคาะชามรอแล้วให้เชียงดีนี่ว่าไม่โดนกูข้ามรอดแล้วมันไม่แค่เพราะรามกูบ้ามึงดูที่หน้าหลายคนที่กล้าสปายังล่ามึงแรปยังช้าเข้าใจกูไหนสัตว์หยุดหน้าหม้อหยุดปากดีมึงพูดมากตบปากที่สติหายละลายจากชีวิตสายละคายปากอย่าพามเยอะเพราะรำคาญหยุดปากเถอะไอ้สันดานแต่สันขวานมันแรงไปโดนสังหารมันแทงใจไม่เทียบฉันไม่เหยียบกันตายเฉียบพันมิเสียมันน่ะนิดหน่อยทำอ้อยอิงมึงคิดหน่อยแค่ซอยบิงในออปชั่นกูขาดถุยมึงก๊อปกันทำอยากลุยสุดอากาศแบบเข้าออกมึงหาสัตว์มันเข้าซอย
ไม่สนใจไม่สนใครไม่สนแม่งจะสนทำไมไม่ใช่พ่องไม่ใช่แม่งไปให้ไกลไปตายไป skill ไม่ถึงอย่าทำเก่าว่ามึงแน่ว่ามึงใหญ่กูยกนิ้วนิ้วกลางให้ถ้าอยากดังไปเลียไข่สิ่งที่กูยังคิดและยังไม่เลิกและยังคงทำอยู่ไม่สนว่าแม่งจะ rap จากรุ่นพ่อไปถึงรุ่นปู่อยากย้อนไปสมัยที่เพลง rap ยังอู้ฟู่ยังดีอยู่สมัยนี้มีพวกหน่อยชอบทำเก๋าทำเป็นคู พูดไปแม่งมันก็น่าตลกอะ MC กระแสนิยมชอบใช้วิธีที่โสกปรกอะ อ๋อพวกแม่งทำเพลงกันลากันโลกอะ so fuck up you bullshit ในความคิดพวกเด็กกระโปรงมึงรุ่นใครเคยรุ่นมึงอย่าตีซีกูไม่ชอบกูนับถือคนให้เกียรติพวกซอเสียดกูไม่ชอบก็ได้หมดจะในเกมจะนอกเกมให้สองรอบแต่บอกเลยอย่าทำเนียนทำเป็นเกลียนกูไม่ชอบ
อย่าเสือกมาโมเมถ้าหากว่าใจยังโลเลพวก MC ที่โยเยกูโยนมึงลงจากโทเวมึงโซเซมาเจอกูแต่งเรโทรมึงบอกว่าโอเคส่วนมึงน่ะ no way กูไล่มึงกลับไป go baby เปิดใจรับฟังก่อนที่มึงจะ dislike มันเป็นดังเช่นความหมายในชีวิตมึงเคยจะคิดไหมมึงยังสัมผัสไม่ถึงเศษเสี้ยวความสามารถที่กูพิชิตไว้ฟังราชินีกูก่อนแล้วมึงจะรู้ว่าเธอมีฤทธิ์ร้าย
Fuck bitch คิดดูนิดไอ้พวกที่ชอบหลอก ฟังคำกูแล้วเก็บไปคิดให้มันรอบคอบ ความคิดมันสมองเหมือนมีตะกร้อครอบ ไม่พอใจในรามกูไปเจอกันนอกรอบ มึงเกลียดกูกูเกลียดมึงมึงถามกูยังกูชอบปะถูกนินทาถูกเอาไปเมากูถามมึงมึงชอบปะมึงอยากจะ diss มึงอยาก spit มึงมีเลยสักรอบปะมาเจอพี่ควีนมาเจอกับตีน แล้วมึงจะรอดปะ